เอ้า ป้อหนานปึกกิ๋นข้าวกับหยังมานี่
กิ๋นข้าวกับแก๋งผักกาดครับ
อ๋อ
พอดีซื้อแก๋งอ่อมมาตะวา
อ๋อ
ก็นึกว่าจะได้ก่าเงินก่าอ้อมผญากะเปิ้นคืนเหียหมดบ่าเดี๋ยวนี้
อ๋อ เออ เปิ้นคืน ลูกค้าอ้อตี้จะมากิ๋นอ้อมผญา เปิ้นคืนหมด
คืนเหียหมด ก็เลยเอาซื้อผักกาดมาใส่แก๋งอ่อมเหียมื้อนี้
เออ เอา โอ้ อันนี้กลิ่นตี้คุ้นเคยนี่ <laughs> อย่างนี้
เหี้ย
เอางด งด งด
งดแต่กำละ
ปาด อันนั้นบายกะ ก็ว่ากิ๋นกับข้าว
กิ๋นกับข้าวนี่ กับข้าวกะ ปี้นะ
อ๋อ นี่กับข้าวกะ ครับ ผมนึกว่าบายข้าว อ๋อ เอาติ๊กๆ กว่านั้น โอ้ กิ๋นข้าวจะได้มีบามีแฮง เดี๋ยวไปตัดอ้อมเนาะ เออ จ๋ำเป๋นได้เอาแล้วน้ำผึ้งตี้สั่งหมดมาเนาะอัน
คืนหมดละ
คืนหมดแล้วนะ
มันให้ดีจังเลย
บ่ใจ๋ร้ายเนาะ
ใจ๋ร้ายเนาะ
จะปิ๊กไปแห่อย่างเก่านั่นกะเนาะ
เดี๋ยวจะไปเขียนยันต์มั้ง
อ๋อ เขียนยันต์ได้ ยันต์เก้ากลุ่ม ยันต์อย่างนี้กะ
ยันต์เนี่ยก็ นกน้อยต๋ายพาย
เอา กิ๋น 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 โอ้โห
เดี๋ยวก็จะอิ่มแล้วนี่
แก๋งผักกาดคิวด้วย ป้าด หม้อแตก หม้อแตกก็เถอะ เบิดปี๋อย่าไปปิ๊กไปแก๋งอยู่
เออ ห้ามเกรงใจ๋กั๋นดีด้วยกั๋นนะ
ฮะ
ห้ามเกรงใจ๋กั๋นดีด้วยกั๋น
เออ เอาเลย เลย เลย เอาเลย เอาละ โอ้ เอา ลูกค้าตี้จะกิ๋นอ้อ เจิญติดต่อได้อยู่เนาะ คนขืนก็ขืนไปเนาะ
คนขืนก็ขืนไปคนตี้มาใหม่ก็มาติ๊กๆ
เออ โอเค โอเค
ครับ